ดูด่วนเปิดขุมกำลังทีมชาติไทยลุ้นไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ ที่เอเชียจะได้โควต้าหลักสิบทีม ศุภณัฏฐ์ขึ้นเป็นตัวความหวังแถมลูกครึ่งเต็มทีม เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะขอไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ผมไปทำคลิปเรื่องราวของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะได้ลุ้นเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ ที่เป็นฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีของฟุตบอลโลกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีรายงานว่าจะมีการเพิ่มทีม ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงอย่างมากนะครับตอนนี้สำหรับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ที่จะมีเนี่ย หกสิบสี่ ทีม ซึ่งจากการคำนวณเนี่ยปรากฏว่าถ้าเกิดมันมี หกสิบสี่ ทีมจริงเนี่ย เอเชียของเราเนี่ยจะได้โควต้าเพิ่ม สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ทีมในการไปบอลโลก โอ้โห สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ทีมเนี่ยถือว่าโอกาสเยอะกว่า แปด ทีม แต่ทีมชาติไทยก็ยังยากอยู่นะครับ เพราะว่า โอ้โห เราต้องผ่านไปเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายได้ ถึงจะมีลุ้น เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าเราต้องไปให้ได้จริงๆ นั่นคือสำคัญคุณผู้ชม หลายคนพอผมทำคลิปไปปุ๊บเนี่ย ก็ถามผมเข้ามาว่า แล้วพี่ต้องปี สองพันสามสิบ เนี่ย เราจะใช้นักเตะชุดไหนไปเล่นล่ะ จะเป็นชุด ยู สิบเจ็ด หรือเปล่า ชุดไหน ยู สิบเจ็ด ขึ้นมา ชุด ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมา ผมไปไล่เรียงให้แล้วว่า ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ย ขุมกำลังสำคัญของเราจะเป็นใครบ้าง ซึ่งฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เนี่ย มันเหลืออีกประมาณ ห้าหก ปีข้างหน้าคุณผู้ชม ใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวฟุตบอลโลกเนี่ยมันใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะ ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งก็มีพวกญี่ปุ่น อ่า เนี่ยที่ไปเล่นนะครับ ส่วนเราเนี่ยไม่ได้ไป เราคัดเอเชียนคัพอยู่ ไปดูกันหน่อยว่าขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดลุ้นบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ย มีใครบ้าง น่าสนใจ น่าสนใจ คือเอาพวกที่จะเป็น senior ก่อนนะ พวกที่จะเป็น senior คือหลักอายุ สามสิบ up เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติ ที่ตอนนั้นก็จะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นิโคลัส มิเคลสัน ก็จะอายุ สามสิบ คุณผู้ชม ธนวัฒน์ก็จะอายุ สามสิบ สุประชัยใจเด็ดก็จะอายุ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เหมือนสุประโชค อ่า อันนี้พวกซีเนียร์นะ อารมณ์ตอนนั้นของสุประโชค สุประชัย มิเคลสันเนี่ย มันก็เหมือนพี่อุ้ม พี่มุ้ยในยุคนี้ เมื่อไปถึงตอนบอลโลกปี สองพันสามสิบ อ่ะ กฤษดากาแมนก็ สามสิบเอ็ด อ่า แล้วก็มีกรกฎพิพัฒน์นัดดาที่ติดทีมชาติไทยชุดช่วงหลังเนี่ย ก็จะอายุ สามสิบ อืม นี่นี่ประมาณนี้ ปรเมศ สามสิบสอง อ่ะ อันนี้คือพวกที่เป็นซีเนียร์นะครับ อายุจะ สามสิบ อัพ มาถึงคนที่อยู่ในช่วงพีคไง ช่วงพีคของนักฟุตบอลเนี่ยคืออายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นักเตะในเจนนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานำทัพมาก็จะเป็นตัวความหวัง ซึ่งตอนนั้นศุภณัฏฐ์เนี่ยจะมีอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ในแนวรุกก็จะมีศุภณัฏฐ์เป็นตัวความหวัง มีโจนาธานเข็มดีที่จะถึงวัยช่วงพีคในการเล่นกองหลังตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับคุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็มีพาทิกกูตับสั้น ก็จะอายุประมาณ ยี่สิบแปด เช่นเดียวกับจูศูนย์ซับเบลตอนนั้นก็จะอายุประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่คือแก๊งที่จะเป็นตัวความหวัง คือแก๊งอยู่ในจุดพีคของการเป็นนักฟุตบอลนะครับ ไล่เลียงลงมาพวกที่เป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วัยกำลังมัน ก็จะเป็นแก๊งของคคณะคำยก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คคณะคำยกสิทธาบุญล่า แล้วก็มีเอราวัณกานิเย่ จนถึงเอราวัณตอนนั้นก็จะอายุพอๆกับพวกคคณะสิทธาบุญล่าคุณผู้ชม เออ นี่คือแก๊งวัยรุ่น ให้ลองคิดภาพอารมณ์เหมือนเป็นศุภณัฏฐ์เหมือนตาในตอนนี้ ก็คือพวกสิทธาคคณะ แล้วก็มีเอราวัณ นะ หรือจะเป็นเด็กดาวรุ่งที่ขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ย ก็จะมีแก๊ง ยู สิบเจ็ด ที่โตขึ้นมา ณัฐกิจโพสีก็จะอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซินวาแม็กเซส ตอนนั้นก็จะอายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ไม่รู้ว่าได้ขึ้นชุดใหญ่แมนยูหรือเปล่านะ แล้วเลือกเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ซินวาแม็กเซสตอนนั้นถ้าเกิดเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ย ก็จะอายุประมาณ ยี่สิบ วัยกำลังห้าวคุณผู้ชม เช่นเดียวกับพวกปรเมศละอองดีก็จะประมาณเนี้ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เออขุมกำลังก็มีโอเคอยู่นะ อ่า ประตูเนี่ยก็มีประตูจาก ยู สิบเจ็ด เนี่ยก็จะอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ที่เล่นอยู่ในโรงเรียนของญี่ปุ่น นะ พูดถือว่าเราก็ยังพอมีตัวเลือกเยอะ แล้วตอนนั้นน่ะก็จะเป็นแก๊งลูกครึ่งเยอะมากนะ ถ้าไล่เรียงเนี่ยแก๊งลูกครึ่งเยอะ แล้วก็มีศุภณัฏฐ์ที่เป็นตัวความหวัง ลองจัดเล่นๆกันไหมว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ย line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเราจะเป็นยังไง อ่ะ ถ้าลองคิดภาพ ประตูใช้เป็นกรกฎที่ตอนนั้นอายุสามสิบน่าจะเป็นขุมกำลังเบอร์หนึ่งของเมืองทองอะกรกฎพิพัฒน์นัดดา ซ้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นเอริกคาวยังไม่ติดทีมชาติสวีเดนเนี่ย เราสามารถเรียกเอริกคาวมาได้แล้วเพราะเอริกคาวเนี่ยจะมีอายุยี่สิบแปด ผมเชื่อพอยี่สิบแปดไม่ติดทีมชาติสวีเดนน่ะผมว่าเขาอาจจะไม่เล่นให้กับทีมชาติไทยเออเอริกคาวขวาเป็นนิโคลัสมิเคลสัน เซนเตอร์ฮาฟเนี่ย นำมาโดย โจนาธานเข็มดี นี่โจนาธานเข็มดี อีกหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องไปดูเอาว่าตอนนั้นจะเป็นใครนี่ไหมชนะพัฒน์บัวพันธ์ไหม อ่า ชนะพัฒน์บัวพันธ์ที่ อยู่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นในตอนนี้กลับมาพักฟื้นร่างกายที่ บี จี หรือหลายๆคนนะก็เดี๋ยวรอดูมันก็ต้องมีเซนเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาบ้างแหละใช่ไหมล่ะ ตรงกลางเนี่ย ก็จะนำมาโดยคคณะคำยก สิทธาบุญล่า วีระเทพป้อมพันธ์ก็ได้จะจะเป็นวีระเทพในวัยที่สามสิบสาม เออ ตัวรุกก็จะมีคคณะคำยกตัวรุกนี่เยอะมากนะไม่คือตัวรุกมีคคณะ เนี่ยแล้วก็อ่ะปีกเนี่ยเยอะมากสุปโชค หรือใช้เป็นเอราวัณ ขวาเนี่ยเป็นศุภณัฏฐ์ หน้าเป้าเป็นพาทิกกูตาฟสั้น ในวัยที่เขากำลัง อายุยี่สิบแปด สามสิบอ่ะ ประมาณนี้แหละที่จัดให้ดูเพราะหลายคนอยากให้ผมใจดูว่าเออแล้วชุดนั้นเนี่ยใครจะไปเล่น ดูเหมือนจะไกลนะบอลโลกสองพันสามสิบมันไม่ไกลนะคุณผู้ชมจบบอลโลกที่สหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบหกเนี่ยเดี๋ยวสองพันสามสิบมันก็แข่งกันต่อแล้วเหลือเวลาอีก สี่ห้า ปีอ่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันใกล้เข้ามาแล้วก็ต้องวางแผนเตรียมทีมให้ดีๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ ผมเข้าใจอีชิอิอย่างหนึ่งแล้วว่าทำไมช่วงหลังเนี่ยถึงใช้พวก ดาววัยรุ่นเยอะ อาพาทิก ศุภณัฏฐ์ อ่าแล้วก็เนี่ย สุภโชคเพราะว่าแก๊งพวกนี้มันก็จะเป็นกำลังสำคัญในการคัดบอลโลกปี สองพันสามสิบ ต่อไป คุณผู้ชมนะหน้าเป้ามีจูดเบลอีกหนึ่งคนนะเดี๋ยวจูดเบลน่าจะมาเล่นกับทีมชาติไทยเร็วๆนี้แหละ ตอนนั้นจูดเบลถ้าบอลโลกปี สองพันสามสิบ ถ้าจะไปได้ก็อายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่อย่าลืมว่าตอนคัดเนี่ยอย่าลืมว่าตอนคัดมันก่อนไปบอลโลกหนึ่งปีก็จะลด อายุพวกน้องๆเขากลับมาได้ประมาณปีสองปีอย่างสุภโชคอาจจะเพิ่งสามสิบ มิเกลสันอาจจะเพิ่งยี่สิบเก้า สามสิบเองเออนะครับก็มาดูกันเออเห็นช่วงนี้ข่าวไม่ค่อยมีอะไรเยอะก็ลองมา เล่นเรื่องนี้กันดูนะครับเห็นหลายคนขอต้องซุยมาคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างเป็นยังไงชุดนี้น่าสนใจแค่ไหนคอมเมนต์เข้ามากันรวมไปถึงไม่แน่ในตอนนั้นเนี่ยในการคัดบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ย เราอาจจะได้เห็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเข้ามาเสริมขุมกำลังทีมชาติไทยเพิ่มอีกก็เป็นไปได้มันอาจจะมีตัวหลักที่เป็นนักเตะไทยแท้ๆเนี่ยอาจจะมีแค่ศุภณัฏฐ์ สุภโชค คคนะ นอกนั้นอาจจะเป็นลูกครึ่งทั้งทีมก็ไปได้ก็เป็นไปได้ไม่มีใครรู้หรอกครับเดี๋ยวรอดูภายในอีก สี่ปี สามปีข้างหน้าเราก็จะได้รู้รวมไปถึงโค้ชไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเป็น อี ซี อี หรือเปล่าอันนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ในอนาคตนะครับเออ รู้สึกว่าเพื่อนๆชอบอะไรแบบนี้ก็เลยเอามาคาดการณ์ให้ฟังกันนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมในวันนี้มีศึกฟุตบอลลีกครับ รอบแปดทีมเมื่อวานนี้เป็นทางฝั่งของเชียงรายเปิดบ้านแพ้ราชบุรีไปแล้ว แต่ใน วันนี้เนี่ยมีคู่บิ๊กแมตช์คือบุรีรัมย์จะบุกไปเยือนแบงคอก บุรีรัมย์อยู่ในเส้นทางลุ้นทุกแชมป์วันนี้จะเจอเจอบททดสอบใหญ่เพราะแบงคอกเองเนี่ยเขาก็เหลือลุ้นแค่เนี่ยแหละฟุตบอลลีกคัพที่สูงมากที่สุดเพราะไทยลีกก็ยากแหละ ซึ่งแบงคอกเขา จะใส่เกินร้อยเกินล้านแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ยมันก็โอกาสเข้าไปลุ้นเป็นแชมป์ลีกครับ ค่อนข้างสูงเลย แล้วแบงคอกปีนี้ เขาก็สู้กับบุรีรัมย์ได้ดีนะครับสองนัดในฟุตบอลไทยลีกแพ้หนึ่งชนะหนึ่งแล้วแบงคอกเนี่ยสดกว่าได้พักมาแบบเต็มๆอยู่ที่ว่าแบงคอกอ่ะเกมนี้จะเล่นได้ตาม คือถ้าจะชนะบุรีรัมย์แบงคอกต้องทะลุขีดจำกัดของตัวเองส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยปัญหาของพวกเขาคือนักเตะกรอบนักเตะล้าตัวสำรองก็ไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้ เดี๋ยวรอดูว่าบุรีรัมย์ เตะฟุตบอลไทยลีกมา ที่แพ้ บี จี มาแล้วดูว่าเขาจะหายเมาหมัดหรือยังนะครับแต่บุรีรัมย์มาตรฐานยังคงดีถ้าแบงคอกประมาทแบงคอกเกมรับละหลวมบุรีรัมย์ก็พร้อมลงโทษเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอดูวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับติดตามกันได้อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์และก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนสวัสดีครับ